สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ คาวานี่ป้องกรีนวูดหลังมีปากเสียงกับแข้งโรม่า โดยการที่ทางเอสันคาวานี่หัวหอกของทางแมนยูรีบเข้าไปปกป้องเมสันกรีนวูดในตอนที่อีกฝ่ายมีปากเสียงกับนักเตะโรม่าก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงด้วยดี โดยทางอีสันคาวานี่นะผมกองหน้ามากประสบการณ์นะฮะหรือว่าประสบการณ์สูงของทางแมนยูของเรารีบวิ่งเข้ามาปกป้องเมสันกรีนวูดหัวหอกรุ่นน้องระหว่างเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองที่ปีศาจแดงนั้นออกไปแพ้ อาร์ เอส โรม่าไป สองต่อสาม ที่สนามสตาดิโอนโอลิมปิโกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะฮะของการแข่งขัน โดยตอนแรกนั้นกรีนวูดมีปากเสียงกับทางจานลูก้ามาชินีก่อนที่ทางริกคาสตอปจะเดินเข้ามาผลักอกกรีนวูดความเดือดดาลซึ่งตอนนั้นทางกรรมการฟริกเบิร์กเนี่ยอยู่ใกล้ๆด้วยนะฮะซึ่งจังหวะนั้นคาวานี่เองก็พุ่งเข้ามาผลักคาสดอปแบบเต็มแรงพร้อมกับมีสีหน้าไม่พอใจสุดขีดที่อีกฝ่ายพยายามหาเรื่องกรีนวูดซึ่งหลังจากนั้นมาชินี่ก็เข้ามาพูดบางอย่างกับคาวานี่ก่อนที่นักเตะคนอื่นของสองทีมจะเข้ามาช่วยยุติความวุ่นวายก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้ ทางนี้ในเกมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคาวานี่ทำได้สองประตูกันด้วยนะฮะและก็ทำให้เขาเป็นนักเตะคนแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดหก ที่สามารถทำประตูในรอบรองชนะเลิศเกมถ้วยยุโรปได้อย่างน้อยสองลูกในทั้งสองเกมของรอบตัดเชือกนอกจากนี้หากนับเฉพาะการลงเล่นในเกมยูโรปาลีก สิบห้า นัดหลังสุดแล้วนั้นดาวเตะวัยสามสิบปีรายนี้ก็ยิงได้ถึง สิบหก ประตูด้วยกันเลยทีเดียวนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถ้าจะเก๋ามาเก๋ากับพี่ดีกว่าไหมน้องเจอคาวานี่เข้าไปนะผมเงิบนะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สิ้นสุดอาถรรพ์รอบตัดเชือกเจาะห้าประเด็นโซชานำแมนยูทะลุเข้าสู่รอบชิงยูโรปาลีก โดยงานนี้ทางนารุอมเหลืออีกแค่ก้าวเดียวก็จะคว้าแชมป์ร่วมกับทางแมนยูครั้งแรกในฐานะผู้จัดการทีมหลังนำปีศาจแดงผ่านหมาป่าเหลืองแดงโรม่าในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยปีศาจแดงบุกมาเยือนกรุงโรมด้วยสถานการณ์ที่ได้เปรียบเป็นกระบุงนะฮะโกยจากชนะในเกมแรกไป หกต่อสอง ทำให้แมตช์นี้พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องเน้นอะไรมากมายนักแค่ประคองตัวเองไปเรื่อยๆแม้ผลงานจะจบแบบไม่น่าอภิรมย์เมื่อออกไปแพ้หมาป่าเหลืองแดงไป สองต่อสาม ก็ตามทีแต่พวกเขาได้กินบุญเก่าโดยสกอร์รวมสองนัดถล่มไป แปดต่อห้า ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างสวยสดงดงาม โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้โซชาแอนโคนะฮะเหลือภารกิจสำคัญอีกแค่แมตช์เดียวเท่านั้นก็จะทำให้พวกเขาสามารถคว้าความสุขให้กับทางสาวกเรดอาร์มี่แต่งานนี้คงต้องถามบียาร์เรอัลคู่แข่งในนัดชิงชนะเลิศมาว่าจะยอมมอบ trophy ถ้วยใบเล็กของยุโรปนั้นให้ไปประดับที่ตู้โชว์โอลด์แทฟฟอร์ดได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นร้อนกันดีกว่านะผมจะว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเลือกชุดใหญ่ไฟกระพริบหมายสกอร์จะขาดลอยก็ตามทีโดยกันนี้แมนยูมีโปรแกรมที่สุดหนักและก็แน่นเอียดนะฮะรออยู่เมื่อพวกเขาต้องลงสนามในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสามแมตช์ในรอบห้าวันฉะนั้นคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เหล่าแฟนผีที่มีโปรเจกต์ถึงจะเบิกตาอ้าปากค้างเมื่อเห็นโซชาเลือกผู้เล่นชุดใหญ่เกือบทั้งหมดลงสนามสำหรับตอนนี้โปรแกรมของทางปีศาจแดงต้องบอกว่าคงทำให้พวกเขาเหนื่อยจนสายตัวแทบขาดเพราะทีมต้องลงดวลกับทางแอสตันวิลล่าในวันอาทิตย์นี้ตามมาด้วยเลสเตอร์ซิตี้ในวันอังคารหน้าจากนั้นก็ได้พักแค่วันเดียวก็ต้องเล่นโปรแกรมตกค้างที่เลื่อนมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นคือการนำศึกแดงเดือดรับมือกับทางลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดีที่ถึงนี้ ที่สำคัญเกมนี้แมนยูมีสกอร์ตุนเอาไว้ถึง หกต่อสอง นั่นทำให้ทางโซชาสามารถเลือกส่งทีมที่ไม่ต้องอ่าแกร่งลงสนามมากก็ได้แต่กลับกลายเป็นว่าเขานั้นเลือกส่งผู้เล่นแทบจะทุกชุดนะฮะซึ่งเป็นชุดใหญ่ลงสนามโดยขาดแค่มาคัสแรชฟอร์ดซึ่งก็ลงมาเป็นตัวสำรองและก็วิกเตอร์ ลินเดอเลิฟและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่เท่านั้นโดยบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าโซชานั้นหวั่นอาถรรพ์รอบตัดเชือกจะกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้งก็เลยต้องเน้นความชัวร์เอาไว้ก่อนเพราะหากขืนส่งผู้เล่นที่ไม่แกร่งลงสนามอาจเกิดเหตุการณ์ช็อกโลกก็เป็นได้ เจ้ามาข้อที่สองความเฉียบคมของคาวานี่สร้างความแตกต่างให้กับทีม หากจะบอกว่าเกมนี้โรม่านั้นไม่มีโอกาสที่จะสร้างปาฏิหาริย์ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ เพราะพวกเขานั้นสามารถสร้างสรรค์เกมได้อย่างดีเยี่ยมแต่น่าเสียดายที่ในจังหวะสุดท้ายเจาโลลอสซี่นั้นขาดความเฉียบคมส่วนทางกับทางแมนยูที่มีเอสันคาวานี่ซึ่งเด็ดขาดในการจบสกอร์เป็นอย่างมากมาย โดยกองหน้าชาวอุรุกวัยนั้นมีโอกาส หยุดในช่วงต้นเกมเมื่อได้หลุดเข้าไปในเขตโทษและก็กระดกบอลข้ามหัวอันโตนิโอมิรันเต้ไปแล้วแต่ก็ดันแรงไปหน่อยบอลเช็ดข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายแต่จังหวะที่สองเอลมาตาดอร์คนนี้ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อจากการกดเหนียวคนเดียวบอลพุ่งไปซุกก้นตาข่ายแบบสบายอุรา ในขณะที่ทางฝั่งโรม่านะผมทีมแรกพวกเขามีโอกาสเช่นกันแต่แนวรุกของเจ้าบ้านยิงไม่คมกับกับดาบิด เดเคอาในด่านชาวสเปนิชของเราโชว์เซฟได้หลายครั้งทำให้สกอร์ต้องตกเป็นรองขณะที่ครึ่งหลังหมาป่าเหลืองแดงสร้างโอกาสได้หลายครั้งและก็น่ายิงประตูได้มากกว่านี้แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีความเฉียบคมเลย ต่อมาข้อที่สามเดเคอายังเหนียวหนึบอยู่นะ ไม่ว่าดาบิด เดเคอาหรือดีนแฮนเดอร์สันใครจะเป็นมือหนึ่งของแมนยูในฤดูกาลหน้าแต่สำหรับทางในด่านชาวสเปนิชเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ามีความเป็นมืออาชีพโดยไม่มีการบ่นอิดออดนับตั้งแต่ที่โดน drop จากตำแหน่งตัวจริงในศึกฟุตบอลอังกฤษและต้องมาเฝ้าเสาในเกมยูโรปาลีกแทนสำหรับแมตช์นี้เดเคอาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากมายนะฮะเมื่อช่วยเซฟจังหวะสำคัญให้กับผีแดงหลายครั้งในช่วงครึ่งแรกขณะเดียวกันในครึ่งหลังนายด่านปราการสุดหินทีมชาติสเปนรายนี้ก็ยังคงรักษาฟอร์มสุดยอดเอาไว้โดยป้องกันลูกอันตรายของโรม่าได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ซึ่งจากสถิติของทางผีแดงในเกมยูโรปาลีกพวกเขาเสียเพียงแค่หกประตูเมื่อมีดาบิด เดเคอายื่นเฝ้าเสานะฮะฉะนั้นจากผลงานแบบนี้คงทำให้โซชารู้ถึงแก่นแท้มาว่านายทวารชาวสเปนิชยังคงเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญของทีมและจำเป็นจะต้องรั้งตัวเขาเอาไว้เพื่อสานโครงการผีแดงคืนสู่บัลลังก์แชมป์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันอีกครั้ง ต่อมาข้อที่สี่ก็จะเป็นกำลังเสริมตำแหน่งฟูลแบ็กยังต้องพัฒนากันอีกเยอะ หนึ่งในความน่าผิดหวังของแมนยูแบบนี้ซึ่งเกือบทำให้พวกเขาต้องเสียหายก็คงหนีไม่พ้นตำแหน่งตัวสำรองในตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเพราะเมื่อโซชาเปลี่ยนตัวหลักออกไปและก็ได้ส่งยางอะไหล่ลงสนามกลายเป็นว่าทีมมีบ่อน้ำมันจนโดนโรม่าบุกโจมตีอย่างหนัก ในช่วงครึ่งแรกนั้นแมนยูที่มีอารอนบิสก้ากับลุคชอทำมาที่แบ็คขวาและก็ซ้ายตามลำดับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดดเด่นในเกมรุกและก็เหนียวแน่นในการเกมรับซึ่งแน่นอนว่าผลงานทั้งสองคนนั้นทำให้แนวรุกของทางริมเส้นเจ้าบ้านแทบทำอะไรไม่ได้เลย ด้วยสกอร์ที่นำขาดทำให้ทางโซชาเลือกที่จะใช้และก็พักสองฟูลแบ็กตัวหลักและก็ส่งแมนดอนเวนเรียนกับทางอเล็กเชลเลสลงสนามต้นครึ่งหลังฟอร์มบริเวณริมเส้นสองฝั่งของปีศาจแดงกับตาลปัตรทันทีเพราะกลายเป็นว่าจาโรลซี่สามารถโจมตีจากตำแหน่งนี้ได้อย่างสะดวกโยชินการโจมตีทางฝั่งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาของแมนยูทำให้ทางโรม่ามีลุ้นได้ประตูหลายครั้งแต่เดชะบุญที่ทางเดคีอาเหนียวหนึบกอบกับทางคู่แข่งไม่เฉียบคมทำให้พลาดได้ประตูหลายครั้งแต่สิ่งนี้คงทำให้ทางโซชาตาสว่างเพราะว่าถ้าขืนยังใช้งานสองคนนี้เป็นอย่างอะไรอาจจะส่งผลเสียต่อแผนการสร้างทีมในอนาคตก็เป็นได้ และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่ห้านะฮะค่อยๆทำค่อยๆสร้างตามสไตล์ของโซชา นับตั้งแต่ปีแรกที่ทางโซชาเข้ามากุมเมืองเฉียนเขาได้รับทำคำสรรเสริญและก็เสียงกลด่ามาโดยตลอดนะฮะแม้แต่ในฤดูกาลนี้ผลงานของเขาก็ยังไม่เข้าตาในช่วงต้นซีซั่นและก็มีเสียงเรียกร้องให้ปลดหน้าลูกอมเพราะทนไม่ไหวกับการวางแทคติกที่ดูขัดหูขัดตาไปหมด อย่างไรก็ตามโซชาแสดงให้เห็นแล้วว่าความอดทนต่อเสียงวิจารณ์และก็ยึดมั่นแนวทางการสร้างทีมของตนเองทำให้ทางแมนยูนั้นค่อยๆพัฒนาฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่องถึงขนาดทำให้ทางช่วงหนึ่งของพวกเขามีลุ้นที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลอังกฤษกันเลยทีเดียว สำหรับตอนนี้ดาวใหญ่ชาวนอร์เวย์มีโอกาสจะนำความสำเร็จมาสู่โรงละครแห่งความฝันกันอีกครั้งเมื่อทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกและยังเป็นการนำทีมเข้าชิงสมัยแรกของเขาหลังต้องผิดหวังมาแล้วถึงสี่ครั้งก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนี้ความฝันที่ทางโซชาปรารถนามาโดยตลอดก็คือการนำแมนยูคว้าแชมป์ใกล้จะเป็นจริงแล้วลองนึกภาพในวันที่ทางกุนซือเบบี้เฟสนำลูกทีมชูโทฟี่แชมป์มันคงจะทำให้เหล่าเด็กผีคงน้ำตาซึมจะต้องหวนนึกถึงช่วงวันวานยังหวานอยู่เพราะได้เห็นอดีตนักเตะขวัญใจของพวกเขาเคยนำทีมแชมป์ คว้าแชมป์มากมายสมัยเป็นพ่อค้าแข้งกลับมานำความสำเร็จคืนสู่เรดเดวิลฐานะผู้จัดการทีมกันอีกครั้ง นี่ก็เป็นการพูดถึง ห้า ประเด็นร้อนหลังเกมนะผมที่แมนยูของเรานั้นสอนเชิงมวยโปรมานะฮะไปเป็นที่เรียบร้อย แม้ว่านัดนี้แมนยูจะพ่ายไป แต่สกอร์รวมทั้งหมด สอง นัดแมนยูก็ยังชนะอยู่ดีนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สถิติสุดสวยแม้ว่าจะพ่ายแพ้กรีนวูดอายุน้อยอันดับสามแมนยูที่เล่นครบหนึ่งร้อยเกม โดยงานนี้เมสันกรีนวูดหัวหอกดาวรุ่งพุ่งแรงของทางแมนยูสร้างประวัติศาสตร์ให้ตนเองเมื่อเป็นแข้งวัยละอ่อนอันดับสามของสโมสรที่ลงสนามครบหนึ่งร้อยแมตช์ในเกมที่ทางผีแดงแพ้โรม่าในศึกยูโรปาลีกรอบตัดเชือกเลกสองเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยเมสันกรีนวูดกองหน้าความเร็วสูงของทางแมนยูกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดอันดับที่สามของปีศาจแดงที่ลงสนามครบหนึ่งร้อยเกมหลังได้ลงเล่นในแมตช์ที่ต้นสังกัดออกไปแพ้โรม่าไปสองต่อสามในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยกันที่ทางเรดเดวิลส่งกรีนวูดลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่สตาดิโอโอลิมปิโกแม้ว่าผลงานของสโมสรอาจจะไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นักเมื่อแพ้ทัพหมาป่าเหลืองแดงแต่ด้วยบุญเก่าตะบันเอาไว้ถึงหกต่อสองในเล็กแรกทำให้สกอร์รวมสองนัดแมนยูชนะขาดลอยไปแปดต่อห้าผ่านเข้าไปชิงกับทางบิยาเรอันที่สตาดิโอนเมียสกี้เมืองกาดัชประเทศโปแลนด์สำหรับแมตช์นี้กรีนวูดได้สร้างสถิติส่วนตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเมื่อเขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยอันดับที่สามที่ลงสนามให้กับทางแมนยูครบหนึ่งร้อยเกมในวัยเพียงแค่สิบเก้าปีกับอีกสองร้อยสิบเจ็ดวันโดยนักเตะลงสนามเปิดตัวเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ในเกมที่ชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปสามต่อหนึ่งโดยสถิติของทางกรีนวูดเนี่ยทำให้เขาแซงหน้าไบรอันกิกตำนานปีกพ่อมดของสโมสรที่ปัจจุบันกุมบังเหียนทีมชาติเวลส์ และก็ทันดักแคนเอ็ดเวิร์ดตำนานยอดแข้งผีแดงอย่างไรก็ตามเจ้าหนูชาวอังกฤษรายนี้ยังเป็นรองจอร์จเบสซึ่งลงสนามครบหนึ่งร้อยเกมในวัยสิบเก้าปีกับอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดวันและก็นอร์แมนไวไซด์ที่ลงครบหนึ่งร้อยเกมเมื่ออายุครบสิบแปดปีกับอีกสามร้อยยี่สิบเก้าวันนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมเจ้าหนูกรีนวูดนะฮะอนาคตใหม่ของทางแมนยูยังไงซะก็ขอให้เขาเก่งขึ้นและเก่งเก่งขึ้นไปครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ